เฮ้ยผมหยิบกระสุนได้ครับ หยิบกระสุนตรงนี้ไม่ได้ผมต้องไปถอด กำลังจะเอากระสุนทำเพื่อทำ chorno นะครับ แปดนัดนะครับผม หนึ่ง สองสามสี่ห้า
หนึ่งสองหกศูนย์ หนึ่งสองหกศูนย์
แปดลูกนะครับทำ chorno นะครับเดี๋ยวเขาจะต่อกระสุนออกมาครับเดี๋ยว มาเคาะเอาน้ำหัวไปชั่งนะครับเพื่อวัดค่า
วัดน้ำหนัก
ค่าน้ำหนักครับผม ผิดข้างนะครับพี่ ผิดข้างนะครับพี่ <laughs> อ่าพี่อ๋อเขาต้องยืดใช่ไหม
เอา
ประตูเข้าทางนี้ มาอย่างนี้เหรอพี่โอ้พี่ขอบคุณนะครับ เขาตูดเข้านะห้ามมาหัวเข้า แล้วนี่ก็
นี่ครับวางวาง
วางนี่ก่อนนะครับ เคาะอย่างนี้ เคาะอย่างนี้ เคาะลงไปเลยใช่ไหม เคาะเคาะนะครับ ต้องแรงกว่านี้ป่ะ อ่าออกแล้วนะครับกระสุน ใช้ชั่งน้ำหนัก เขาเขาออกทางนี้
ดันดันปอกกลับหลังมานะครับ
ดันปอกกลับหลังนะครับอย่าดันดันข้างหน้าครับจะดันทุลังครับ อุ้ยอันนี้ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
อันนี้นะครับ ซูนออกมา
ตอนตอนตอนขาเนี่ยผม
หมดแรงแล้วไป
เป้อยู่นี่พี่ อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่ ร้อยยี่สิบหกจุด จุดสี่
หมายเลขห้าสิบห้าครับ
หนึ่งสามหกสี่จุด หก หนึ่งหกแปดจุดเก้าหนึ่งพี่ ห้าสิบห้า ไปส่งตัวครับ
ไปส่งตัวนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อันนี้เปล่าครับพี่
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ต้องใช้ครับต้องใช้
สติ๊กเกอร์ต้องใช้ไหมครับ
ต้องใช้ตลอดเวลาครับ
หนึ่งร้อยสามสิบ
ต้องครับ
สี่ จุด หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุด ห้า
พูดแรงขึ้นเลยครับตะกี้
เอาเอาอันนี้ครับ
อะไรครับ
อุดหูครับ magazine ด้วยครับ
อุดหู magazine หนึ่งอันเอาอันที่ตั้งเซตมาใช่ไหม
ตั้งใจยังพี่
เออนะ เป็นของที่หายาก
ไม่ยากหรอกผมก็มีกระบอกนึง
มันเลิกส่งแล้ว
ผมก็มี
เนี่ย เปลี่ยน เอช เค ไป หนึ่งศูนย์สองแปด หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด เดี๋ยวครับ ไอ้นี่ลงลง standard ใช่ไหม
ผมโปรอ่า production ครับผม
production เหรอ
ครับ
มันยาวไหมวะ
ได้ครับตัว L
สุดยอดจริงๆ ดูดีพี่
อันนี้ผมต้องทำไงครับ
ก็เก็บไปเลยครับ
หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดครับจุดหนึ่งสี่
อ่า
ผ่านครับ
อ่า สี่ครับผม อ้าว สี่ เฮ้ยผมมีห้าเก็บไว้อันหนึ่งใช้ได้ ขอซองด้วยใช่ไหมครับ